สามอาหารต้านภูมิแพ้ที่ต้องรีบหามากิน คำถามที่หลายคนต้องการคำตอบ อู้ภูมิแพ้พี่ปลา แพ้ฝุ่น แพ้หายใจไม่ออกและแพ้หลายต่อหลายอย่างทำอย่างไรดี หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนี้แน่นอน แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านสุขภาพ แล้วเรามาดูกันเลยว่าถ้าเราปฏิบัติตามนี้ สามอาหารต้านภูมิแพ้มีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย แน่นอนอาการภูมิแพ้ เป็นอาการที่หลายคนไม่อยากเป็นเลย แต่พอเป็นแล้วโอ้โหมันมีอาการมากมายเลย เรามาดูซิว่าสามอาหารต้านภูมิแพ้ที่เราต้องรีบหามาทานเลยมีอะไรบ้าง หนึ่ง ชาเขียว เอ้า ชาเขียวมีคุณสมบัติในเรื่องต้านภูมิแพ้อย่างไรมาฟังกันเลย พบว่าชาเขียวสามารถป้องกันโรคภูมิแพ้และการเกิดโรคมะเร็งได้ โอ้โห หลายคน ที่พี่ปลาเคยเห็นแม้แต่คนใกล้ตัว เขาก็จะมีอาการหอบหืดหายใจไม่สะดวก การใช้ชาเขียวกับส่วนหัวของต้นหอมจะช่วยขับเหงื่อและแก้ไข้หวัดได้เป็นอย่างดี อ้าว ทำไมเหรือ ก็ชาเขียวสามารถยับยั้งการหลั่งของสารฮิสตามีนค่ะ มีผลแน่นอน สารฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการต่างๆของโรคภูมิแพ้เช่น เยื่อบุจมูกอักเสบ ปัญหาด้านการหายใจผื่นตามร่างกาย คราวนี้เรามาดูคุณค่าทางสารอาหารของชาเขียว โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่า สารสำคัญที่พบได้ในชาเขียว จะประกอบไปด้วยกรดอะมิโน วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี โดยสารที่มีฤทธิ์ทรงพลังที่สุดล้ำค่าที่สุดในชาเขียวก็คือ สารอีพิโกโลทาเทชินกัลเลต ซึ่งมีความสำคัญในการออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดภูมิแพ้ได้ โอ้โห พอเราฟังอย่างนี้อยากรีบทานชาเขียวใช่ไหม แล้วพี่ปลาบอกแล้วว่าชาเขียวมีประโยชน์อะไรบ้าง คราวนี้เรามาดูเลย สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับชาเขียวต่อไปคืออะไร เพื่อที่เราจะทานชาเขียวหรือดื่มชาเขียวด้วยความเข้าใจ แน่นอน ประโยชน์ข้ออื่นของชาเขียวได้แก่ หนึ่ง แก้ร้อนใน ช่วยขับเหงื่อ ขับสารพิษตกค้าง ซึ่งแน่เลยว่าช่วยเราได้มากทีเดียว สอง บรรเทาอาการปวดศีรษะ อุ้ยปวดหัวมากมายใช้ชาเขียวจะช่วยได้ สาม ช่วยขับปัสสาวะ สี่ ช่วยให้ผ่อนคลายอารมณ์สดชื่นไม่ง่วง ห้า แก้ท้องร่วง ท้องเสียและก็ควบคุมน้ำหนัก อ้าว พี่ปลาและทานชาเขียวเราต้องมีข้อควรระวังอย่างไรแน่นอน การที่เราจะใช้อะไรหรือดื่มอะไรแค่ในร่างกาย เราก็ต้องรู้ว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้าง เรามาดูข้อควรระวังของชาเขียวกัน ตามพี่ปลามาเลย ข้อควรระวัง หนึ่ง หลังจากดื่มชาเขียวไปแล้ว ควรสังเกตอาการตนเองด้วยมีอาการผิดปกติหรือไม่ สอง การดื่มชาเขียวควรหลีกเลี่ยงการชงด้วยน้ำเย็น ไม่ควรดื่มก่อนนอน สาม ไม่ควรซื้อชาเขียวที่ผสมน้ำตาล โอ้โห มันหวาน ควรบริโภคชาเขียวในรูปแบบของการที่เรียกว่าชงดื่มเองจะดีที่สุด ถึงตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าชาเขียวมีประโยชน์อย่างไรช่วยในเรื่องภูมิแพ้อย่างไร คราวนี้เรามาดูตัวอื่นเลยว่า เอ๊ะ และอาหารตัวอื่นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลย สอง หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ช่วยในเรื่องของการต้านภูมิแพ้อย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ หอมหัวใหญ่ ยาต้านฮิสตามีนจากธรรมชาติ เหมาะกับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ที่จมูกและการหอบหืด โอ้โห แต่เราข้อที่สำคัญไม่ใช่ทานอาหารอย่างเดียวนะ เราต้องหลีกเลี่ยงสาเหตุของภูมิแพ้ด้วย หอมหัวใหญ่มีควาเซทิน ช่วยยับยั้งการปล่อยสารฮิสตามีน และยับยั้งการสร้างสารที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ คุณค่าทางสารอาหารของหอมหัวใหญ่ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าธาตุซีลีเนียม ที่พบมากในหอมหัวใหญ่ มีส่วนสำคัญในกระบวนการสร้างแอนติบอดี สามารถต้านอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดการอักเสบในระบบต่างๆของร่างกายได้ นอกจากนี้ หอมหัวใหญ่ยังมีธาตุแมกนีเซียม ธาตุกำมะถัน ช่วยให้เอนไซม์ตับทำงานขับสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกว่าลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ อ้าว แล้วถึงตอนนี้ประโยชน์ของหอมหัวใหญ่มีอะไรบ้าง อ่ะ พี่ปรามีคำตอบว่าประโยชน์ของหอมหัวใหญ่มีอะไรบ้าง แน่นอน หอมหัวใหญ่มีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ทำให้รู้สึกง่วง ช่วยในการนอนหลับได้สบาย สอง หอมหัวใหญ่มีวิตามินซีสูง สาม ทำให้เจริญอาหาร สี่ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ห้า ช่วยในการขับปัสสาวะ หก ช่วยรักษาไข้หวัด แก้หวัด คัดจมูก และช่วยลดน้ำมูก เจ็ด ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ดี โอ้โห ดีมากเลยเนี่ย โดยเฉพาะในวัยที่สูงอายุ เราต้องป้องกันเรื่องโรคกระดูกพรุน แปด ลดความเสี่ยงของอัมพาต คราวนี้ข้อควรระวัง เราจะรับประทานหอมหัวใหญ่ เราก็ต้องระวังว่ามันจะมีข้อควรระวังอะไร เรามาฟังกันเลยว่าข้อควรระวังนั้นคืออะไรบ้าง มาฟังเลย หนึ่ง การปอก หรือหั่นหอมหัวใหญ่มักจะทำให้น้ำตาไหล จึงควรนำหอมหัวใหญ่ไปแช่ในน้ำสัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วค่อยนำมาหั่น สอง ผู้ที่มีอาการอักเสบที่ปอดหรือกระเพาะอาหาร หน้ามืดตาลาย ไม่ควรรับประทานหอมหัวใหญ่ สาม น้อยคนมากเลยที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าจะแพ้หอมหัวใหญ่ ฉะนั้นก็ยังมีข้อควรระวังสำหรับคนที่แพ้ ควรเลี่ยงไปทานอาหารชนิดอื่นแทน คราวนี้เราจะเห็นเลยว่าหอมหัวใหญ่มีประโยชน์มากมายเลย สาม ขิง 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 โอ้โห ขิงมีประโยชน์จริงๆ และขิงช่วยต้านภูมิแพ้อย่างไร เรามาฟังกันเลย แน่นอน ขิง ขิงเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคแพ้อากาศและคัดจมูกรุนแรง ป้องกันอาการแพ้อาหารทะเลจนขึ้นผื่นคัน รักษาลมพิษ โดยชาวจีนเชื่อว่าขิง มีสรรพคุณในการแก้ไอ ลดเสมหะ แก้ไข้ คัดจมูก มีผลดีต่อหลอดลมอักเสบ อาหารเป็นพิษ อ้าว แล้วคุณค่าทางอาหารของขิงล่ะ แน่นอนเลยว่าขิงมีธาตุอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายมากมาย แต่เรามาฟังรายละเอียดกันพี่ปลาเตรียมไว้แล้ว ขิงมีแคลเซียม เหล็ก โปรตีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถป้องกันการอักเสบได้ การดื่มน้ำขิงร้อนๆทุกครั้ง ที่อากาศเริ่มเย็นลงหรือเริ่มเป็นหวัด จะทำให้ร่างกายอบอุ่น ขับไล่ความหนาวไปได้ ประโยชน์ของขิงได้แก่ หนึ่ง บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน สอง โอ้โห ลดอาการท้องอืดนี่ดีมากๆเลย ขิงเรียกว่ามีภาวะที่ร้อนทำให้อาการท้องอืดลดลง สาม ลดระดับน้ำตาลในเลือด สี่ บรรเทาอาการไมเกรน ห้า ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง คราวนี้เรามาดูเลยว่า การรับประทานขิงมันต้องมีข้อควรระวังแน่นอน เหรียญมีสองด้าน ของที่มีประโยชน์แต่ถ้าเราทานมากเกินไปก็ต้องระวัง ว่าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูซิว่าข้อควรระวังของขิงมีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย ข้อควรระวัง หนึ่ง ถึงแม้จะมีคนไม่มากนักที่แพ้ขิง แต่หากเกิดการรับประทานขิงไปแล้ว เกิดอาการผิดปกติต่อร่างกายก็ควรปรึกษาแพทย์ สอง ผู้ที่มีอาการร้อนใน ปากแห้ง ลิ้นแห้ง มีสิวขึ้นบนใบหน้าและท้องผูก ไม่ควรทานขิง เพราะฤทธิ์ของขิงจะทำให้มีอาการหนักกว่าเดิม สาม ในผู้ป่วยที่เป็นโรคแพ้อากาศ ควรทานขิงในขณะที่อาการยังไม่กำเริบ แต่หากอาการกำเริบและติดเชื้อไปแล้ว ก็ต้องงดทานขิงไปก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรับประทานอะไร อย่างแรกเราต้องเช็คดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเหมาะกับเราหรือไม่ และถ้าเราทานอะไรมากเกินไป พี่ปลาย้ำแล้วย้ำอีกว่าเหรียญมีสองด้าน เวลาที่เราทานอะไรจะไม่ทานต่อเนื่องกันไปตลอด แต่ต้องมีการเว้นช่วงบ้าง และสิ่งเหล่านี้ที่สำคัญมากๆก็คือ เวลาที่เรารับประทานแล้วเราถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวอะไรก็อย่าลืม ติดตามรักษาโรคเหล่านั้น และเช็คดูว่าสิ่งที่เรารับประทานมีผลกับเราหรือไม่ แน่นอนอย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา และแน่นอนพี่ปลามีช่อง YouTube แล้วก็เพจที่สำหรับเนี่ยสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำ YouTube ถ้าใครสนใจ หรือมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ปลาได้ที่เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber ไปกดติดตามพี่ปลาได้เลยนะคะ แล้วถ้ายังไงแล้วเราใครสนใจและมีปัญหาอะไรที่อยากปรึกษาพี่ปลา ติดต่อเขียนข้อคำถามได้ที่เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เลยค่ะ แล้วเรามาลุยดูแลสุขภาพกัน ลุยพันเอก